เอาคลิปเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้เรา
ติดต่อ ติดต่อ
ลำปางกัน
ฮะ
ลำปางไป แปะหน่อยเนาะระดิษ
มันจะไปเข้าแปะ
แปะ แปะ
จะเข้าเด่นชัยนะ
โอ้เมฆหมอกสวยงาม
เข้าเด่นชัยนะครับ
เด่นชัย จากลำปางไปตอนนี้ครับ ฝนมาตกครับ โอ้รถเพียบ
เรากำลังเดินทางจะไป อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับวันนี้ สมาพันธ์ครูเชียงใหม่ โดยประธานสมาพันธ์ครูเชียงใหม่และก็ นายกสมาคมครูอำเภอหางดง สองสหาย ตัวแทนของครูเชียงใหม่นะครับ เดินทาง เข้าสู่ อำเภอเด่นชัยของจังหวัดแพร่ วันนี้เพื่อที่จะ ไปพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ ชลน่านศรีแก้ว เพื่อเป็นใบเบิกทาง เพื่อเด็กนักเรียน วิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรานะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าฝนฟ้าจะตกทั้งตลอดทาง นะครับ ประธานสมาพันธ์ครูเชียงใหม่พร้อมด้วยนายกสมาคมครูอำเภอหางดง เป็นผู้แทนของ ผู้บริหารสถานศึกษาครูบุคลากรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะ พูดคุยพบปะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ แล้วก็การทวงคืนสภาครู นะครับสภาวิชาชีพครู ครุสภาสกสคนะครับที่ ถูกเผด็จการยึดอำนาจไปนะครับเราก็อยาก จะขอคืนนะครับ รวมทั้ง การที่ครูของเรา ในฐานะวิชาชีพชั้นสูง จะเข้าไปเป็น ผู้มีส่วนร่วม ในการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยังไงนะครับ อันนี้ในฐานะที่ วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง อาจจะต้องคิดเรื่องของชาติบ้านเมืองเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยสากล นะครับให้กับชาติบ้านเมืองด้วย วันนี้เราจึงเดินทาง นะครับออกจากเชียงใหม่ตั้งแต่ตี 5นะครับ เห็นรถประสบอุบัติเหตุ 4-5 คันนะครับ แต่วันนี้ ฟอร์จูเนอร์คู่ชีพนะ บวกกับ ใส่โลตลอดทางนะครับ นี้ก็เพื่อ เด็กเพื่อครูเพื่อวิชาชีพครูของเรานะครับ จำเป็นต้องเดินทางมาเชื่อมต่อทางการเมือง ตอนนี้เรากำลังเข้าเด่นชัยแล้วครับ ขอบคุณท่านผอ.ธีรพิษเตปานายกสมาคม ครูอำเภอหางดง รองเลขาธิการสมาพันธ์ครูเชียงใหม่ด้วยครับ ครับ
ขอบคุณครับ นี่จังหวัดแพร่เนาะนี่จังหวัดแพร่ เด่นชัยแล้วกันนี่เนาะ
เข้าเด่นชัย เดี๋ยวเราจะแวะ ทานกาแฟอเมซอนนะครับเติมพลังหน่อยนะครับที่ อำเภอเด่นชัยนะครับ เพราะว่า ตื่นแต่เช้านะครับตี 3เพื่อเตรียมตัวนะครับในการเดินทาง เพื่อวิชาชีพครูของเรานะครับ วิชาชีพของเราจะเจริญก้าวหน้าได้นั้นนะครับเรา ต้อง มีการต่อแต้มนะครับทางการเมืองนะครับ เพื่อให้วิชาชีพครูของเราเป็นวิชาชีพชั้นสูง ต้องมีการพบปะหารือกับทางผู้ใหญ่ทางฝ่ายการเมืองด้วยนะครับ เพื่อรักษาฐานที่มั่น ของเราให้มั่นคงนะครับฉะนั้น ผู้นำครูก็ เดินทางนะครับถึงแม้ว่าจะไกลแสนไกล หนทางยากลำบากฝนฟ้าจะไม่เอื้ออำนวยยังไงนะครับ วันนี้เรามีกำหนดการแล้วเราก็ต้องเดินทางนะครับ ให้สู่เป้าหมายนะครับนี่คือ ด้วยใจรักและจิตวิญญาณของ ความเป็นผู้นำครูแล้วก็ จิตวิญญาณนะครับของวิชาชีพครูนะครับ ที่เราจะ ร่วมด้วยช่วยกันปกปักรักษาวิชาชีพของเรานะครับเราต้อง ร่วมกับทางฝ่ายการเมืองนะครับ ในการที่เราจะมีคณะกรรมการในองค์กรต่างๆที่จะเป็น เสียงนะครับให้กับ ครูของเรานะครับให้ ได้รับความเป็นธรรมทุกๆอย่างนะครับวันนี้เราต้องเดินทางไกลตอนนี้เราถึง อำเภอเด่นชัยแล้วนะครับ
ไอ้พอเทพในประเดี๋ยวอยู่มา สายยันศิลป์วิรัตแต่ก่อนมันเป็นสอนอ
กัดแต่
คุยลาบน่านโอ้
ใส่เลือดมันนักเนาะ
อ่า
ทำไมนี่ใส่เลือดนักแปลก
พี่บอกใครใส่
แปลกใส่ได้หรือเปล่า
บ่ใครใส่มันก็
เข้าใจเหมือนกันเนาะ เชียงใหม่นี่นัก
คุยลาบพอๆกันนะ เอาคุยลาบมาลาบเมืองน่านนะ คุย
ได้กับพวกเรา
โอ้ท่านประธานเรา นะครับเอาหมดแล้วอ๋อหมอก็ครับเป็นห้องโดสุดยอดสุดยอด คนเมืองแป้คุยลาบเมืองน่านนะอันเขา
เชียงใหม่ครับนะอัน